ลุงช่างคะลุงช่างคะคอนกรีตกับปูนนะคะแตกต่างกันยังไงคะ
อ้าวจริงๆคำถามนี้ลุงช่างขอบคุณมากนะครับเป็นคำถามที่ดี จริงๆแล้วสองคำนี้ไม่เหมือนกัน แต่เรามักจะใช้ผสมผสมปนเปกันไปในความหมายนะครับ ปูนปูนเนี่ยจริงๆต้องหมายถึงตัวปูนซีเมนต์ที่เป็นผงนะครับที่เป็นองค์ประกอบของปูนซีเมนต์ที่ยังไม่มีอะไรเจือปนเลยนะ เป็นถุงมาเลยจะเป็นปูนสำหรับก่อสำหรับฉาบสำหรับโครงสร้าง แต่มันคือปูนที่ผลิตมาจากโรงงานนะครับ ส่วนคอนกรีตคอนกรีตคือส่วนผสมที่มีปูน มีหิน มีทราย มีน้ำผสมกันเรียบร้อยแล้วสำหรับจะมาเทโครงสร้างเราจริงๆตรงนั้นนะต้องเรียกคอนกรีต แต่เรามักจะเรียกปนๆกันเลยว่าเทปูนเทปูน ซึ่งมันจะหมายถึงเทคอนกรีตนั่นแหละนะครับ แต่ในความหมายจริงๆ คือปูนเป็นองค์ประกอบหนึ่งของคอนกรีตนะครับ ต้องเข้าใจแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นปูนเนี่ยเป็นเป็นองค์ประกอบต้นทางนะครับ เสร็จแล้วก็ผสมเอาไปผสมทรายก็ไปก่อไปฉาบ เอามาผสมหินผสมทรายผสมน้ำก็กลายเป็นคอนกรีตนะครับ